สวัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอันนี้ครับพี่น้อง นี่ข้างหลังบ่ปานใดพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอันนี้ครับ ตื่นมาผมก็เห็นอันนี้โลดครับ นี่ครับ วิวบรรยากาศตอนเช้าของบ้านลูกสาวครับ ให้ดูนี่ครับ นี่ โอ้โห บรรยากาศหลักล้านครับ ดูครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ สุดยอดครับ บรรยากาศสดชื่นครับ กับหมอกครับ หมอกลอยในอากาศครับ เหนือต้นข้าวแค่นิดเดียว นี่ครับ ดูบรรยากาศ สุดๆครับ นอนอยู่ดีๆครับ เพิ่นปลุกขึ้นมาครับ ว่ามาเบิ่งอันนี้ครับ โอ้โห ผมเห็นแล้วก็เซาเมื่อยย้อนอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งเอาโลดครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ บ้านลูกสาวครับ เบิ่งครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ เบิ่งครับ สุดยอดครับ คือบ่อยากมีบ้านแบบนี้แท้วะ <laughs> เนาะพี่น้อง เบิ่งครับ ข้าวเขียวๆนะครับ เขียวเหลืองนิดๆหน่อยๆครับ นี่ ใกล้สิพอได้เกี่ยวแล้วล่ะข้าวครับ เช้ามากับบรรยากาศก็จั่งซี้โลด นี่ครับ ยิ่งมีแสงอาทิตย์ร่วมด้วยครับ นี่ครับ วันนี้วันดีครับ วันที่ 1 วันนี้เป็นวันแรกของเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันนี้เป็นวันแรกของเดือนพฤศจิกายน ขอให้ทุกคนนะครับ โชคดี มีชัยนะครับ มีโชคนะครับ โชคดี มีชัย มีโชคกันทุกๆคนนะครับ นะ เมื่อคืนก็อย่างที่บอกครับ เมื่อคืน ระหว่างเดินทางนะครับ ก็มีเหตุการณ์นะครับ มีเหตุการณ์ก็คือ มีเหตุการณ์รถไหลครับ จอดรถเข้าห้องน้ำอยู่มอเตอร์เวย์เนาะ อยู่ M6 ครับ โคราช M6 ลำตะคองครับ รถไหลครับพี่น้อง คนขับเพิ่นลืมใส่เบรกมือครับ ไหลไปชนกับขอบห้องน้ำครับ ดีมันโชคดีมันมีเข่งขยะครับ ไปชนเข่งขยะครับ จนป้ายทะเบียนหลุดครับ ป้ายทะเบียนข้างหน้าครับหลุดครับ ป้ายทะเบียนเลขทะเบียนรถก็คือ 2660 ครับ เมื่อกี้เห็นพ่อกรรชัยบอกว่ามันตรงกับเลขลอตเตอรี่ที่ลูกสาวหยิบเมื่อวานครับ อันนี้ก็ด้วยเหตุบังเอิญเนาะนะครับ ผมก็บ่รู้ดอกนะครับว่าลูกสาวหยิบได้ลอตเตอรี่เลขใดนะครับ แต่ว่าป้ายทะเบียนนะคือ 2660 ครับนะผมว่างวดนี้มี 6 ครับ รถไหล UM6 ครับพี่น้อง <laughs> แล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับ มีรถปาดหน้าออกมาจากฝั่งซ้ายเลนซ้ายครับ ถนนมัน 3 เลนนะปาดมาแต่ซ้าย เข้าขวาสุดในเลนที่ 3 ครับ เข้าขวาสุด แบบปาดมาเทื่อเดียวเลยพี่น้องเอ้ย เลขรถคันนั้นก็ 26 อีกคือกันครับ 26 260 ครับ มันมีแต่ 26 26 มีแต่ 6 เมื่อคืนนี้ครับ <laughs> ก็เลยคิดว่ามื้อนี้มันต้องมีละเลข 6 นะครับ มันต้องมีละ 6 มันต้องมี 6 ครับ วันนี้ต้องมี 6 คิดว่านะพี่น้อง คิดว่าครับ เบิ่งพี่น้องพี่ คักบ่วิว สุดๆเลยครับ ที่สุดเลยครับ ที่สุด ที่สุด ไปเบิ่งวิวครับพี่น้อง ตอนนี้ก็พ่อๆแม่ๆ FC ก็กำลังพากันเดินทางครับ ทยอยเดินทางมาครับ ทยอยเดินทางมานะครับ กำลังพากันทยอยเดินทางมา นี่ครับ โอ้โห สุดยอด เนี่ย ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีนะครับ เนี่ยครับ สุดยอด กับบรรยากาศหลักล้านยามเช้าๆครับ ที่ศรีสะเกษครับ วิวสวยครับ วิวสวย พู้นน่ะ คักขนาด นี่ถ่ายรูปสวยๆกัน นี่แหละครับ มาครับ มื้อแลงครับ มื้อแลง มื้อแลงมีหมอลำวงใหญ่ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ลูกสาวมีโชว์ใหม่ครับ ผู้ใดมาบ่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อ เข้ากลุ่มปิด ทักไปโลด สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ สิแบบมื้อเดียว หรือว่าแบบเหมาก็น่าจะได้ครับ มื้อเดียวก็น่าจะ 100 กว่าบาทพี่น้อง เข้าไปเบิ่งรายละเอียดได้ครับ ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ นะ หรือทักไปโลดครับพี่น้อง มันจะมีรายละเอียดบอกอยู่ครับ ในแชท ทักเข้าไปในแชทของเพจได้เลยครับ โอนเงินนะครับ ส่งสลิป แล้วก็รอรับลิงก์ กดเข้าลิงก์ ขอเข้าร่วมกลุ่มนะครับ แล้วก็รอดูได้เลยนะครับ ไผสิร่วมทำบุญกับลูกสาวกับทั้งวัดก็สามารถทักหาทางพ่อเอกได้เนาะพี่น้องนะครับ ก็เห็นบอกว่าจะทำบุญ ร่วมทำบุญก็สามารถโอนเข้าที่บัญชีวัดได้นะครับ วัดหนองคูครับ บัญชีวัดนะครับ ทักสอบถามทางพ่อเอกก็ได้ครับพี่น้อง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กับบรรยากาศตอนเช้าที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวให้ดูวิวอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ นี่ สวยๆ ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บรรยากาศยามเช้า ที่หนองคูครับ